ครับวันนี้เรามาดูการ downgrade Windows กันนะครับ ตัวนี้ที่ผมลงเนี่ยนะครับเป็น Windows 10 เนาะนะครับเผอิญว่าผมไปเช็ค ตัว driver ของตัวเครื่องเนี่ยที่รองรับก็คือมันจะรองรับแค่ 8.1 เท่านั้น พอเราไปฝืนลง Windows 10 แล้วปรากฏว่าระบบของเครื่องมันจะรู้สึกว่าจะหน่วงๆช้าๆนะครับ ดังนั้นในการที่จะแก้ปัญหาตัวนี้ให้มันทำงานได้ดีที่สุดเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ downgrade จาก Windows 10 เป็น 8.1 นะครับ สเปคที่ผมใช้ก็ไม่ถือว่าต่ำนะ เป็น Core i3 นะครับ แรม 8 เลย นะครับ เนี่ย ตอนนี้ที่ลงนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ เราจะสามารถดูได้โดยคลิกขวาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Property ส่วนตัวนี้เป็นรายละเอียดของ Windows เนาะ เป็น Windows 10 Edition นะครับที่ผมลง อ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องจะหน่วงๆนะครับ ช้าแล้วก็ทำงานไม่ได้ใจอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ท่านไหนที่ ลง Windows 10 แล้วเครื่องหน่วงช้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาครับทีนี้ ก็ผมจะไปทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ Windows ก่อน ในการ downgrade เนี่ยผมจะใช้ตัว Ghost นะครับ เพื่อให้การลงเนี่ยได้ง่ายที่สุดนะครับ หรือการ เปลี่ยนจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 8.1 นะให้ท่านเข้าที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์ค้นหาไฟล์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Ghost นะครับ Win 8แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย Google Drive นะครับ ซึ่งจะมีหลายท่านนะครับที่นำไฟล์ Windows เนี่ยไปไว้ในGoogle Drive เนาะแล้วก็ทำการแจกไฟล์เนี่ยครับ เวลาเราค้นหาก็จะเจอแบบนี้ พอกดเข้าไปหรือท่านอื่นอยากได้ของเว็บอื่นก็ลองค้นหาดูนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ผมจะเอาจากเว็บนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยมันเป็นลิงก์ตรงเลย เราไม่ต้องไปผ่านลิงก์ต่างๆ พอเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอไฟล์2ตัวครับ ตัวหนึ่งคือไฟล์ 64 บิต อีกตัวหนึ่งเป็นไฟล์ 32 บิตนะ 32 กับ 64 ต่างกันยังไง ถ้าเป็นคอมที่แรมมากกว่า 3 เนี่ย ควรจะลง 64 นะครับ เพราะว่าถ้าเราลง 32 มันจะมองแรมได้ไม่เกิน3จิกหรือ 3 เมกนะมองแรมไม่เกิน 3 เมกนะครับ ดังนั้นถ้าแรม 4 ขึ้นไปนี่ต้องลง 64 นะครับ ไม่งั้นแรมจะมองไม่เห็นนะครับ หลังจากเราโหลดไฟล์มาเสร็จปุ๊บนะครับ จะได้ไฟล์นามสกุล .gho มา โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ โหลดมาให้นำไปเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับที่โหลดมา ตัวหน้าจอสั่นอยู่ตัวนี้มันเกิดจากการสะท้อนแสงนะครับ ไม่ใช่ว่าจอเสียนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ทีนี้ในการที่เราจะสั่ง Ghost เราทำยังไงนะครับ สั่ง downgrade เนี่ย เราจะใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งช่วยนะครับ ก็คือโปรแกรม 1G Ghost นะ ส่วนโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนะ ส่วนไฟล์ Windows ท่านไปโหลดเอาตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ โปรแกรมนี้ก็เนี่ยครับ 1G Ghost ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาก็กด yes นะครับ ตามนี้เลย โอเค รอสักครู่นะครับ ทีนี้โปรแกรมมันจะพยายามดึงหาไฟล์อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยครับ ขึ้นมาละเห็นไหมนะครับ แต่ถ้าในกรณีมันไม่ดึงนะครับ มันไม่ดึงให้เรากด browse ตัวนี้ครับ หลังจากเรากด browse เข้าไปนะครับ เราก็ไปเลือกที่อยู่ของไฟล์เนาะ ตัวนี้ผมวางไว้ที่ไดดีนะครับ ก็เลือกที่ไดดีขึ้นมา เลื่อนหาไฟล์นะครับ ในขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราเลือก ตำแหน่งลงผิดเนี่ย นะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ท่านดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะโชว์ไดนะครับ มันจะมีได 3-4 ไดเลย แต่สังเกตดีๆก็คือมันจะมีไดที่มีความจุเยอะๆ จะมี2ตัวคือ อันแรกคือได C เห็นไหมนะครับ ได C จะมีความจุ 200 กว่าจิกเลยนะครับ อีกไดหนึ่งก็เป็นไดเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าเราไปเลือกลงทับไดเก็บข้อมูลนี่ ข้อมูลจะหายหมดเลยนะครับ ดังนั้นเวลาลงต้องลงทับตัวเดิมนะครับ ที่เป็นได C ของตัว Windows 10 นะครับ ก็เลือกเป็นได C นะครับ ให้เลือกเป็นได C แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกด restore restore แปลว่าคืนค่าครับ ก็คือเราจะเอาไฟล์ที่เป็นไฟล์ Ghost เนี่ย นะครับ ลงทับตัว Windows 10 นั่นเองก็คือการ downgrade นะครับ เป็นการทับเลย หลังจากเรากด โอเคปุ๊บ มันจะมีตัวเด้งขึ้นมาให้กด yes ครับ จากนั้นมันจะทำการ restart ครับ หลังจาก restart เสร็จมันจะเข้าสู่การ Ghost นะครับ หรือการลง Windows ด้วยการ Ghost นะพูดง่ายๆนะครับ ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือการทำแบบนี้เป็นการลง Windows ด้วยใน Windows เลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ USB ไม่ต้องทำอะไรให้เสียเวลานะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ช่างนะครับ จะใช้วิธีนี้ในการทำลงให้ลูกค้า เพราะว่าอะไรมันใช้เวลาน้อยนะครับ หลังจากลงตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันมาพร้อม Windows พร้อม Office พร้อมโปรแกรมเสริมเลย โอเค หลังจากที่มันบูตขึ้นมาครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยครับ จะใช้เวลาขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟล์ขนาด5จิกนะ แต่ไฟล์ Ghost บางตัวนี่ขนาด10จิกกว่าก็มีนะครับ ยิ่งขนาดไฟล์ใหญ่ยิ่งจะนานเนาะ นะครับ อันนี้เราก็ต้องปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากลงเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็จะพร้อมสำหรับการใช้งานเลย นะครับ ปกติเนี่ยเราลง Windows เราต้องไปลง Windows ลงโปรแกรม ลง driver ลงทีละตัวเนาะ แต่ตัวนี้นะครับ เราลงตัวนี้เสร็จโปรแกรมมันจะมาพร้อมเลยนะครับ โอเค แต่มันขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เขาทำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าหลังจากเราลงแล้วมันโปรแกรมอะไรมาด้วยบ้างนะครับ แล้วก็เราต้องไปตั้งค่าเพิ่มเติมยังไงเนาะนะครับ ตัวนี้ผ่านไปแล้ว 4 นาทีนะครับ มันจะบอกเลยว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย เหลือเวลาอีก 5 นาทีกว่านะครับ ก็ประมาณสัก 10 นาทีเนาะ นะครับ อันนี้เราก็ปล่อยให้มันทำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ ตอนที่มันบูตเสร็จ ตรงนี้ยาวเสร็จเนาะนะครับ แล้วตอนมัน reboot ขึ้นมา โอเค หลังจากมัน reboot ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันจะทำเองทุกอย่างนะ เรามีหน้าที่นั่งรอนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ Windows แบบนี้นะครับ ลองคลิกขวา Property ดูนะครับ ที่ My Com เนี่ยครับ เป็นรายละเอียดใช่ไหม ตอนนี้ Windows เปลี่ยนเป็น Windows 8.1 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รายละเอียดของตัวเครื่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเห็นก็คือ Windows เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมต่างๆ เราจะเห็นว่าหน้าจอมีโปรแกรมทุกอย่างครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Office โปรแกรม Line โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไปโหลดเพิ่มได้นะครับ ไปติดตั้งได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์เนาะ นะครับ ในกรณีเราลงแล้วนะครับ ในเครื่องเราเนี่ยบางทีเปิดเข้าไปเป็นภาษาต่างด้าว เราสามารถแก้ปัญหาได้ยังไง เปิดเข้าไปที่ My Computer นะครับ จากนั้นเราจะไปตั้งค่าที่ตัว Control Panel เนาะ นะครับ เดี๋ยวดูตามนี้เลย อันนี้ผมเช็ค driver ให้ดูก่อนนะครับ ว่า driver หลังจากเราลงแล้วมันครบไหม เนี่ยครับ เราต้องเช็คด้วยนะ ถ้า driver ไม่ครบนะครับ จะทำให้ มันมีปัญหาคือทำงานไม่สมบูรณ์ ถ้าตัวไหนไม่ครบให้คลิกขวาที่ตัวนั้นนะครับ จากนั้นเลือกอัปเดต driver นะครับ แต่ท่านต้องต่อเน็ตนะ จากนั้นก็คลิกอัปเดตนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลด driver จากอินเทอร์เน็ตมาทำการอัปเดตให้อัตโนมัติ นะครับ ซึ่งมันจะทำได้ใน Windows 8.1 กับ Windows 10 นะ ตัวนี้เป็น 8.1 นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะไปดูการแก้ปัญหาในกรณีเราลง Windows เสร็จ ลงตัวนี้เสร็จเนาะ เผื่อบางเครื่องติดปัญหานะครับ ภาษามันเป็นภาษาต่างด้าว เข้าไปที่ Control Panel ครับ เนี่ยเลือกตัวนี้นะครับ Language เกี่ยวกับพวกภาษานะพูดง่ายๆนะครับ Language เลือกตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ที่เป็นรูปโลกนะครับ แล้วก็เวลา พอกดเข้ามานะครับ เราจะต้องเปลี่ยนพวกนี้เป็นภาษาไทยให้หมดนะครับ เปลี่ยนเป็น Thailand นะครับ เนี่ยก็คลิกเลือกเอา นะครับ พวกนี้นะครับ ตัวไหนที่เลือกได้เลือกนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นไทยนะ บางทีมันไม่เป็นไทยมานะครับ โอเค ตัวนี้มันให้เราเปลี่ยนไหม ตัวนี้ถ้าเรากดตัวนี้เปลี่ยนปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นไทยทั้ง Windows เลยนะครับ เปลี่ยนภาษาไทย แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องกดตัวนี้เข้าไป ไปเลือกภาษาไทย ไปลงไทยอ่ะ พูดง่ายๆ โอเค อันนี้เป็นการเปลี่ยนนะครับ ในกรณีที่มันติดปัญหาเนาะ แล้วทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือเวลาเรา เปิดขึ้นมาปุ๊บ มันเปลี่ยนภาษาไม่ได้ เราจะทำยังไงนะครับ เราต้องไปเพิ่มภาษาตรงนี้นะครับ นี่ มันจะมีปุ่มเพิ่มภาษาอยู่นะครับ ปกติเนี่ยเราจะสั่งเปลี่ยน มันจะมีไทยอังกฤษใช่ไหม นะครับ แล้วก็ไปกด add ไทยเข้ามานะครับ ถ้าไทยไม่มี นะครับ choose your language เนี่ยครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ นะครับ ถ้าท่านไหนดูไม่ทันก็รีเอานะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมลงเป็นไทยเพิ่มไทยเข้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกมันมีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ก็ add เข้ามานะครับ add language โอเค ทีนี้พอเรา add เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันจะยังเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาตั้งค่าตัวนี้ change นะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกปุ่มอะนะครับ กดตัวนี้เข้าไป โอเค มันเด้งมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราดูแป๊บนึงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ input เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้เลือกตามนี้นะครับ เลือกตามนี้ก็คือด้านล่างเนี่ยให้เลือกเป็นตัวเนี้ยนะครับ ปกติเราจะกดตัวนี้เปลี่ยนใช่ไหมนะครับ เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ให้ดูอยู่นะครับ ปกติมันจะมาแบบนี้นะครับ มันจะมาแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งตามนี้เลย จากนั้นกดโอเคครับ พอเปลี่ยนตามนี้ปุ๊บ เราจะสามารถสั่งเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสลับภาษาได้ ถ้าไม่ทำตามนี้ท่านจะเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราผมจะลองกดเปลี่ยน เนี่ยครับ ตอนนี้เปลี่ยนได้ละอ่ะโอเคครับ ก็มาฝากกันเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ